สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายจากราศีกันมาอยู่ที่ราศีตุลนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีพฤษภ เรามาดูว่า ดาวอาทิตย์ย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีพฤษภนะคะ มาดูกัน วันที่ สิบแปด ตุลาคมเนี่ย ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีกันมาที่ราศีตุล อยู่ที่ราศีตุลเนี่ยจนถึงที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ทีนี้ดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่ที่ตุลปุ๊บเนี่ยเขาได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์คือนิด นี่คืออะไร ต่ำต้อย อ่า เล็กๆน้อยๆ ขนาดเล็กก็ได้ค่ะ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับคำว่ามหาอุด ซึ่งมหาอุดจะมากมายขยาย อ่า ขนาดใหญ่ เยอะแยะอะไรประมาณนี้ แต่ทีนี้ของคุณน่ะ ดาวพุธน่ะ เป็นดาว ไอ้โทษนะคะ ดาวที่คุณน่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนอะไร ดาวที่คุณเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุอยู่ในอริเนี่ย มองอย่างนี้ว่า เอ่อ ในมองมุมบวกเนาะ เรื่องของคนในครอบครัวคุณเองน่ะ นะคิดว่าอย่างนี้นะ อาจจะมี เอ่อ คนในครอบครัวคุณบางคนน่ะ อาจจะให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่อง อ่า ที่คุณติดขัดเกิดขึ้นในบางคนนะ หรือแม้กระทั่งในการดำเนินชีวิตคนในครอบครัวคุณเองอะ ถ้าดาวที่เป็นแบบนี้ บางทีมันก็อาจจะเรื่องของการ เอ่อ มีอาจจะมีความใจร้อนกันบ้างเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเขา เอ่อ คิดว่าปรับตัวเองให้ใจเย็นลงเนี่ย เรื่องของในครอบครัวเนี่ย อาจจะไม่ค่อยมีการทะเลาะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อันนี้ต้องดูนะว่าสถานการณ์ตรงนั้นคือเรื่องอะไรนะ แต่นี่เป็นเรื่องของดาวอาทิตย์ มองอย่างหนึ่ง พันธุมันเป็นเรื่องของบ้านรถที่ดินก็ได้ ถ้าใครที่จะ เอ่อ พยายามที่จะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในครอบครัวคุณเองเนี่ย เช่น บางคนเนี่ยต้องการมีบ้านมีรถมีที่ดินเนี่ย พออยู่เรือนอริอย่างเงี้ย คุณต้องใช้ความพยายามอย่างมาก คุณจะได้สิ่งนั้นมา หรือ เอ่อ อยากจะมีบ้านมีรถ แต่บางทีอ่ะ เราอาจจะเก็บเงินเนี่ยได้ไม่มาก อ่ะ ถ้ายกอย่างเช่น บางคนอยากมีบ้าน คุณก็อาจจะมีเงินดาวอยู่แค่เล็กน้อยก็ได้ ไปดาวบ้านก็ได้นะ แต่อาจจะเป็นลักษณะว่าดาว เอ่อ อยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ก็ต้องดูว่าบ้านคุณเป็นขนาดไหน อาจจะเป็นขนาดเล็กก็ได้ ก็หรือเป็นบ้านมือสองก็ได้นะคะ หรือพวกคอนโดก็ได้ที่เป็นขนาดเล็กเนี่ย อันนี้ก็ต้องไปดูนะ ว่าแต่ละคนจะเป็นเรื่องอะไร ลองไปปรับดูกันนะคะ แต่ทีนี้ถ้ามองในมุมลบมั่ง มุมลบเนี่ย อริคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยนะ คืออะไรล่ะ คนในครอบครัวเราเนี่ยรวมหมดเลย คุณพ่อคุณแม่เนี่ย อาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ต้องดูว่าเขาคือเรื่องอะไร แม้กระทั่งบ้านรถเราเนี่ย หรือที่ดินต่างๆ ใน ในที่ทำงานเองเนี่ย มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่ปัญหาของทุกคนเนี่ย มันเป็นเรื่องอะไร ถ้ามองงี้ ถ้าเป็นเรื่องของ เอ่อ บ้านเราเนี่ย มาจากการเรื่องของอาทิตย์นี่น่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวเรื่องไฟฟ้าไหมเอออาจจะต้องมีการซ่อมแซมเรื่องปลั๊กไฟอะไรมันเสียหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรมันเสียไหมมันเกี่ยวกับไฟอย่างเงี้ย ต้องมีการเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันจะมีเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นก็ได้ค่ะหรือ เอ่อคนในครอบครัวเราเองเนี่ยเรื่องของสุขภาพไหมสายตาความดันเบาหวานเลือดหัวใจไหมมันอาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่า เป็นบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ทีนี้เป็นบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่าปล่อยนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้คือพูดง่ายๆว่า เราต้องไปหาหมอแหละ ถ้าไปหาหมอเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอหมอดีแล้วก็มีโอกาสที่จะรักษาหายได้เร็วแต่ถ้าบางคนปล่อยทิ้งไว้ด้วยความว่าเป็นแค่นิดๆหน่อยๆไม่ต้องไปหาหมอ ถ้ามันเรื้อรังขึ้นมาเนี่ยโอกาสหายเนี่ยมันช้ามากนะคะลองไปดูนะลองไปปรับเปลี่ยนกันดูว่ามันเป็นเรื่องอะไรเนาะอริเนี่ยก็คือเหมือนกับบางคนน่ะถ้าคนในครอบครัวเราเนี่ย ไปมีปัญหาพวกศัตรูเก่าศัตรูใหม่ไหมเอ่อคู่แข่งขันทางการค้าเองเจ้าหนี้หนี้สินหรือบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนี่แหละ ที่คนในครอบครัวคุณไปเจอแต่ทีนี้ว่าให้ดูสถานการณ์ตรงนั้นคือเรื่องอะไรเนาะ รวมถึงรถราเราเองก็เหมือนกันก็ต้องระมัดเรื่องของนะฟืนไฟหรือสายไฟต่างๆก็ซ่อมแซมกันให้ดีๆค่ะให้ไปปรับตามสถานการณ์ของแต่ละคนนะแต่ทุกอย่างเนี่ย ยังไงอ่ะ ยังสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะ ให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะก็คลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ